เอาพอพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างครับท่านผู้ชมคุณศิวพรอย่างเราเองจะไปเที่ยวต่างประเทศการขอ
ค่ะ
VISA ในบางประเทศก็ไม่ใช่ว่าง่ายนะ
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าหลังจากสถานการณ์โควิด -19 เริ่มคลี่คลายนะคะ ตอนนี้เองหลาย ๆ คนอยากจะเดินทางออกไปท่องเที่ยวกันมากยิ่งขึ้นนะคะ กระทรวงการต่างประเทศเองค่ะ เขาได้มีการออกนโยบายลดขั้นตอนขอ VISA เข้าไทย หนุนการขยายตัวของภาคการท่องเที่ยวค่ะ จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หากย้อนกลับไปดูในช่วงวันหยุดยาว คือวันที่ 31 กรกฎาคม ถึงวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมา พบว่ามีนักท่องเที่ยวเฉลี่ยกว่า 80,000 คนต่อวันค่ะ ยอดนักท่องเที่ยวสะสมนะคะ แตะอยู่ที่ 16 ล้านคน นับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 จนถึงปัจจุบัน รายได้ที่เกิดจากการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาติ อยู่ที่ประมาณ 663,862 ล้านบาทค่ะ ดังนั้นนะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนภาคการท่องเที่ยว และอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวจีน กระทรวงการต่างประเทศค่ะเขาได้มีการออกนโยบาย ในการที่จะปรับลดเอกสารประกอบการยื่นขอรับ แล้วก็ตรวจตาประเภทการท่องเที่ยวด้วยค่ะ
3 อย่างด้วยกันนะครับ คือ 1. ลดเอกสารประกอบการยื่นขอรับ VISA ประเภทการท่องเที่ยว เหลือเพียง 6 รายการ ได้แก่ 1. หน้าหนังสือเดินทาง 2. รูปถ่าย 3. บัตรโดยสารเครื่องบินนะครับ 4.
ค่ะ
ที่พัก 5. เอกสารยืนยันที่อยู่และหลักฐานทางการเงิน 2. ครับลดระยะเวลาการพิจารณาอนุมัติการตรวจลงตราจาก 14 วัน เหลือครึ่งหนึ่งเลย 7 วันรวดเร็วมากขึ้น
ค่ะ